It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ก็ขอกราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม จะมาทำอีเวนต์รับ ไอเทมของฟรีในเกมนะครับก็ มันเป็นไอเทมหมวกหรืออีโม่งนั่นแหละเนาะที่เขาเรียกว่าผ้าคลุมหัวเนาะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ600คนติดตามนะครับผมก็ไป700ด้วยกันเนาะอยู่กับด้วยกันนานๆเนี่ย ลงแต่โปก็เบื่อนะครับผมไปทำอีเวนต์รับของฟรีบ้างเนาะก็ น่าจะมีคนได้เยอะแล้วแหละแต่ผมเพิ่งทำคลิปเนาะก็ขอโทษกันด้วยนะครับผมก็ ใครที่เพิ่งมาดูนะครับก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะกดไปเถอะ <laughs> โอเคครับไปเถอะ มันช้าเนาะ เราเริ่มเข้าเกมดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผม โอเค ออกแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชม ออกแล้วดันเข้าอันใหม่ very good มันเข้าอีเวนต์ไม่ได้นะ โอเคได้แล้ว ใช่หรอวะ <laughs> มันได้หรอโอเคน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่น่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์นะครับอยู่แค่คนเดียวด้วยแล้วก็ไม่แหลกนะครับผมลื่นมากนะ ก็ให้เราไปยังไงต่อเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้โอเค อีเวนต์นะครับก็คือให้ฆ่ามอนไปเรื่อยๆนะครับผมก็ จนถึงบอสเนาะ ฆ่าจนกว่าจะไปถึงบอส แบบมันค่อนข้างจะมองยากนะครับเพราะว่ามันมืดไปหมดเลยนะครับ อีเวนต์นี้ ฆ่าง่ายหรือฆ่ายากวะเนี่ย ตายยังวะโอเคตายแล้วนะครับ ไปต่อกันเลย ก็ฆ่าจนกว่าจะตายหมดนั่นแหละ โอเค ไม่ให้เหลือสักตัวนะครับต้องฆ่าให้หมดทุกตัว มันตายง่ายอยู่นะพวกเนี้ย แป๊บเดียวก็ตายแล้ว ผมไม่รู้ผมกด skill ไปไหน ตีตั้งนานเพิ่งโดน โอ้โห เลือดไม่ลดนะครับแต่เลเวลเพิ่ม ไปต่อกันเลยนะครับผมเริ่มเจอตัวยากๆมาแล้วครับจังหวะนี้ นี่นะครับตีระยะไกลก็ได้ไม่เป็นไร ไอ้พวกคินจะถึกขึ้นนะครับ ดูเลือดมันดิอย่างเยอะเลย เดินเล่นครับผมอ้อมอ้อม มาอยู่ให้โง่ค่ะ ถ้าเป็นในคอมน่าจะเล่นง่ายเนาะ <laughs> ทำอีเวนต์แบบเนี้ยน่าจะง่ายนะผม ทำคลิปก็น่าดูด้วย ไอเสียจากว่าลูกพ่อไปฆ่ามันเลย ห้ามโดนแดงๆนะ ผมเจอมาเยอะ โดนไม่ได้ถ้าโดนคลิปหาย ปาบปาบปาบมาตีไป ไปแล้วจ้า วิ่งจูกับมันนะ ตายยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหกว่าจะไปถึงบอส แล้วประเด็นคือห้ามตายใช่ไหม แล้วมึงดาบมึงยาวขนาดนั้นมึงยังแทงกูโดนอีก อย่า แทงโดนได้ไงวะเฮ้ย งง มันแทงโดนผมด้วยคุณผู้ชม วัตเตอร์โอเคตายสักทีโอ้โหหลังกูแหกแล้วมั้งไอ้สัส โอเคนะครับหลังจากที่เราฆ่าไปแล้วเราก็ได้เหรียญมา แล้วก็ต่อเลย ผมไม่แน่ใจว่าฮิวเลือดคือไหนนะ ผมไม่ใช้โปรนะครับเพราะว่าพวกอีเวนต์แบบเนี้ยเราใช้โปรมันไม่ยุติธรรมเนาะ เขาบอกว่าไม่ยุติธรรมก็ คือถ้าใช้โปรเล่นอีเวนต์ยังไงก็ มันก็ผ่านแหละแต่คือแบบ มันเล่นในมือถือมันเล่นยากเนาะพวกโปรนะ แล้วมือถือผมยิ่งช้าด้วยใครมือถือที่เร็วๆนะครับก็เล่นได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะโปร แต่คือเล่นถ้าจะเล่นฟาร์มก็หรือเล่นฮาๆนะเล่นลงดันก็เข้าเซิร์ฟบีตัวเองดีกว่า พวก King Legacy แบบนั้นหรือ Blox Fruits เนาะ สคริปต์ที่ผมแจกไปไม่เชิงว่าเป็นของพวกอันนั้นนะคือมันเป็นสคริปต์แบบ เล่นเกมอื่นๆอ่ะเล่นเกมหลากหลายอ่ะเข้าใจไหมคือมันมีทั้งวาร์ปหาเพื่อนแล้วก็วิ่งไว ผมไม่ได้การันตีว่ามันคือของ Blox Fruits ของ King Legacy เนี่ย ผมอาจจะเขียน <laughs> หัวข้อคลิปผิดไปหน่อยนะผมก็ขอโทษไปแล้ว ผมว่าอีกนานนะผมคงต้องก่อ โอ้ยแรงเกิน แรงแท้นอ วิ่งครับจุกไอสัตว์อยู่ทำไมระเบิดเธอ ผมขอโทษด้วยครับกับความหยาบ ผมต้องปรับตัวนะครับเพราะว่าคนติดตามก็ไม่ได้ใช่น้อยๆนะครับเยอะแล้ว เฮ้ยวิ่งมาอีกแล้ว ถอยมาอยู่ที่สูง skill ไปโอ้โหใกล้เกินลูกพี่จะตาย วิ่งครับผมอยู่ทำมาเลย วิ่งวิ่งอยู่ทำไม ฟันอะไรอะพี่ฮัลโหลหนูอยู่ตรงนี้ <laughs> ถอยมา โดนไหมน่ะเอ้ยโดนด้วยโอ้โห ดูอย่างนี้ก็ตีฟรีดีครับฮัลโหลรออะไรล่ะ ไม่ได้ด้วยค่า skill ก็พอได้นะครับแต่กดตีธรรมดาไม่โดน ลูกพ่อไปเลย กัดมันโห90เลยเหรอ โอเคตายแล้ว ทางไปต่อตรงไหนวะเนี่ย ทางนู้นนี่หว่า เลือดจะลดไหมเนี่ยโดนไอ้คราบแดงๆนะไม่ลดหรอ จริงด้วยนะครับ โดนอันติพี่ไปไหมน้อง ไม่โดน ไปโดนนี่หว่า ตีไปนะครับพวกนกมันกระจอกจะตาย ตีไปตีไปตีไป โอเคตายนะครับตายนะแม่งเป็นตัวสีแดงบั๊กด้วย เอา skill พี่ไปแดกไอ้หนู ปั๊บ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 เว้ยมีกระโดดด้วยเหรอเพิ่งรู้ โอเคต่อไปน่าจะไปทางนี้เนาะ ทางขวามือ โดนเต็มๆวิ่งวิ่งวิ่งอย่าหยุดอย่าหยุด ไปต่อครับผมยาวๆเราต้องฆ่าให้หมดนะจนถึงบอสเนาะ เราก็จะได้หมวกของอีเวนต์เกมนี้มา ตามจริงของอีเวนต์มันมีของฟรีด้วยนะของฟรีแบบรับฟรีนะแต่ผมไม่อยาก ขี้เกียจมาบอกอะ ไอ้เหี้ย ในยุคนี้เขามีเค้กด้วยเหรอ มีสอดคอมโบเว้ย <laughs> นี่ skill หนึ่งพี่ไป โอเคผมน่าจะบอสนะข้างบนนี้ ให้เดาผมว่าบอสชัวร์ บอสปะ ไม่บอส แต่ตามขึ้นในเนี่ยตามไป ไอ้นี่ไงบอส โอ้ my god เอาอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วนะเนี่ย โอ้โหแม่งตายยากกว่าเดิมด้วย ข้ามตัวนี้เสร็จน่าจะได้ อีเวนต์นะครับแล้วก็ได้ของแล้วนะครับ วัดช่วยยาอีเวนต์มันคือของฟรี ตีไป โล่งๆแบบนี้พี่ชอบบอกเลยเก่งแค่ไหนก็มาเถอะครับโล่งๆอ่ะตีระยะไกลเอา ผมให้เล่นสายเวทดีกว่านะแนะนำอย่าไปเล่นสายดาบเสียเลือด แบบเล่นสายเวทแบบตีไกลง่ายกว่า เอาไอ้เหี้ยหัวน้องสั่นไอ้เหี้ยผมเขียวหัวสั่นเลย โดนเลย อุ้ยอุ้ยเลือด ก็ลืมไปเลยว่า ตีไป ตีไป ตีไปนานๆทีอีเวนต์จะเข้านะครับผมเราต้องเล่นอัดคลิปซะหน่อย ตีไปผมขอคนดูสัก100 คนก็พอแล้วนะครับ ขอไลค์สัก30 <laughs> โอเคตาย เย็ดมังกรมาตัวไหนวะเนี่ย อ๋อโอ้โหมาลัดคิวพูดงั้น จะฆ่าได้แล้วมังกรก็มาฆ่าแทน แล้วมังกรไปไหนต่อจะได้สู้กับมังกรไหมหรือยังไง เช็ดทะลุกำแพงหนี นี่นะครับคืออีเวนต์นะครับที่เราได้นะนี่ได้มาแล้วนะครับรูปภาพยังไม่ขึ้นเนี่ยมันคือหมวกสีแดงๆเนี่ยเนาะเราก็ได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะก็อีเวนต์นี้ก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับคนเล่นในมือถืออาจจะ lag ๆหน่อยนะตอนที่เข้าหน้าเซิร์ฟแต่เข้าตอนที่ไปต่อสู้กับบอสอะคือลื่นมาก โอเคไว้เจอกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อจะได้ไปถึง1,000 คนติดตามด้วยกันโอเคบ๊ายบายครับผม
Some of them a Allah, side them a come from the satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.